สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ได้ภาพหนึ่งชุดมาแบ่งปันพี่ๆนะครับผม หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับชื่นชอบภาพไหนสนใจโทรมาปิดโทรมาสอบถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มาดูภาพแรกเลยครับ วันนี้ นี่ครับผม เป็นผ้าผงรัศมี นี่ครับ ท่านเจ้าจุ้ยครับวัดสามปื้มนะครับผมนี่ฮะ เป็นพระยุคเก่าเลยครับ เก่าแก่มากครับ โหเก่าจริงพระองค์นี้ นี่ฮะลอง ลองหาข้อมูลดูนะครับ นี่ฮะท่านเจ้าจุ้ยครับ ท่านเจ้าจุ้ยวัดสามปื้มนะครับ นี่ฮะเป็นพระผงยุคเก่าเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อผงนี่คือ นี่ฮะยันครับ ลึกครับกดลึกลึกมาก ลึกโอ้โหนี่ฮะลึก นี่ครับ เนื้อผงนะครับ ความเก่านะครับรายการที่หนึ่งนะครับนี่ฮะเปิดประเดิมเลยนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ พระผงรัศมีท่านเจ้าจุ้ยครับเก่าครับเก่าถึงยุคครับผม ต่อไปรายการที่ รายการที่สองครับอันนี้เป็น พระปิตาฝังพลอยครับเลี่ยมเก่านะครับนี่ฮะพระปิตาฝังพลอยหลวงปู่ทิมนะครับนี่ฮะพลอยแบบ พลอยจริงนะครับพลอยแท้เลยครับนี่ฮะสีชมพูสวยงามครับ อันนี้เป็นพลอยจันทบุรีนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดูพลอย นี่ครับพลอยจริงๆเลยนะครับแล้วเนื้อเขาหนึกนุ่มมากครับเนื้อ นี่ฮะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับเนื้อหนึกนุ่มสวยเดิมๆนี่เลี่ยมวินเทจมาเลยนะครับนี่ครับ อ่าเอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ปิดตา หลวงปู่ทิมฝังพลอยนะครับ พระสวยเดิมๆเลี่ยมเก่านะครับ เลี่ยมวินเทจสามร้อยบาทเอ้ยสี่ร้อยบาทนะครับ เปิดประเดิมเลยครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สามครับอันนี้เป็นผ้าเนื้อดินไม่ทราบที่นะครับเนื้อเก่ามากนี่เก่าจริง นี่ฮะเนื้อดินเก่า น่าจะทาทองไว้อย่างนี้ครับนี่ฮะเก่าจริงครับ คลาสสิกมากครับนี่ฮะน่ารักคลาสสิกนี่ฮะ ผ้าเนื้อดินไม่ทราบที่นะครับ รายการที่สาม นี่ฮะเอาสามร้อยบาทครับนี่ไม่ทราบที่นะครับสามร้อยบาทรายการที่สามนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่ อันนี้เป็น นี่ฮะ พระนาคปก พระนาคปกนะครับเนื้อชินนะครับนี่หลังลายผ้านะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ แบบโอ้โหเนื้อชิน นี่ครับประหลอดแห้งๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังเป็นลายผ้านะครับนี่ฮะ พระนาคปกเนื้อชินรายการที่สี่นะครับ นี่นะครับ เอาสามร้อยครับผม ต่อไปรายการที่ รายการที่ห้าครับ อันนี้เป็น พระผงนี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ฮะ แล้วเนื้อเขานี่โอ้โหสุดๆเลยครับนี่ครับ เนื้อเขาเก่ามากครับถึงยุคเลยนะครับนี่ฮะ เก่าจริงๆเป็นพิมพ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ฮะ นี่น่าจะเป็นวัดสุทธาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นพระผงเนื้อหาเก่าครับนี่ฮะ เก่ามากๆครับนี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใครมีท้าวเวสสุวรรณไว้ขึ้นคอนะครับ ภูตผีปีศาจไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ย นี่ครับท้าวเวสสุวรรณครับ ป้องกันปีศาจป้องกันผีนะครับ รายการที่ห้านะครับนี่ฮะเก่าแก่จริงเนื้อหาครับเอาสี่ร้อยครับรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกครับ รายการที่หกเอานี่ดีกว่าครับ อันนี้พระกิ่งนะครับนี่ฮะ กิ่งวัดอะไรนะครับเดี๋ยวดูนะครับ พระกิ่งเลยครับ กิต กิตยาคมครับนี่ฮะ วัดหนองหนองเสือครับ อำเภอบ้านโป่งนะครับบ้านโป่งนี่น่าจะอยู่ราชบุรีนะครับนี่ฮะ พระกิ่งหนองเสือนะครับวัดหนองเสือ กิ่งกิตยาคมอะไรนี่ครับนี่ฮะ เนื้อเก่าครับเนื้อออกแบบนวะนวะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับพระกิ่งนะครับโอ้สวยเดิมๆนี่ฮะเอาสามร้อยครับพระกิ่งองค์นี้ นี่นะครับรายการที่หกนะครับสามร้อยบาทนะครับนี่ครับผม ต่อไปรายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จ เนื้อแก่แกร่งหนึกนุ่มนะครับนี่ฮะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับด้านข้างนะครับ พระสมเด็จนี่ครับ อกคุด นะครับพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์เล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ความเก่านี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ เนื้อเขาจะออกแก่งๆนะครับผมนี่ นี่ครับ โอ้โหเนื้อสุดๆนี่ฮะ โอ้ มีเสน่ห์ครับคลาสสิกมากครับนี่ นี่มีมวลสารด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ รายการที่เจ็ดครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับพระสมเด็จรายการที่เจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทครับ นี่ฮะ โทรสอบถามโทรปิดได้เลยนะครับ รายการที่เจ็ดรายการที่แปดครับอ่ารายการที่แปด นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยเก่าแห้ง ผิวเดิมๆครับนี่ฮะ โอ้โห พระองค์นี้นี่สุดจะบรรยายนะครับผมเก่าจริงๆ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับธรรมชาติความเก่า โอ้สุดๆครับ นี่คือรายการที่แปดนะครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะดูเศียรท่านนะครับนี่ ดูนะครับ นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับ รายการที่แปดนะครับเอาเอาสี่ร้อยบาทนะครับผม การแปดสี่ร้อยบาทต่อไปรายการที่เก้าครับ อันนี้เป็นแหวนธงชาติครับ หลวงพ่อเคนครับผมนี่ฮะปราจีนบุรี วัด ถ้ำเขาอีโต้นะครับแหวนธงชาติหลวงพ่อเคนครับ เป็นแหวนที่แบบ สวยมากๆครับลงยานะฮะไม่มีร่อนไม่มีกระเทาะ แหวนไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่ฮะ แหวนนี้ สุดยอดเลยครับหลวงพ่อเคนนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะไม่ได้ใช้ครับไม่มี นี่ครับไม่ขาดนะครับหลังยันห้านะครับแหวนหลวงพ่อเคน รายการที่เก้าครับเอาสามร้อยบาทนะครับแหวนหลวงพ่อเคนธงชาตินะครับสามร้อยบาทโอ้โหราคานี้ต้องจัดแล้วครับหลวงพ่อเคน นี่ครับ ต่อไปรายการที่ สิบครับอันนี้เป็นพระผงครับนี่ผง เนื้อผงผงเก่าเลยครับผงว่านหรือผง นี่ฮะเหมือนผงว่านเลยนะครับ สมเด็จโตนะครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนี่เป็นเนื้อคล้ายๆผงว่านนะ โอ้โหแล้วเก่าคลาสสิกมากนะครับเนี่ย นี่ครับ เนื้อผงเขาอย่างเงี้ยโอ้โหดู นี่ฮะเนื้อผงสมเด็จโตอย่างนี้ครับนี่ ต้องมีอายุครับผ้าองค์นี้นี่ฮะไม่ทราบว่าพระเกจิท่านจะสร้างเนี่ยนี่ฮะ อุ้ยเนื้อผงว่านเก่านี่ครับ ผงผสมว่านแน่นอนเลยครับนี่ฮะโอ้เก่าจริง คลาสสิกครับอ่ะ เอา สี่ร้อยบาทนะครับพระผงว่านสมเด็จโตนะครับหายากครับนี่ฮะ ไม่ได้เจอครับ นี่ครับผม นี่ครับก็สมเด็จโตก็โอ้โห บารมีของท่านนี้สุดยอดเลยนะครับรายการที่สิบนะครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ อ่าสิบเอ็ดครับผม สิบเอ็ดอ่าอันนี้เป็น อันนี้เป็นพระกิ่งครับพระกิ่ง หรือพระ พระพุทธดีกว่าครับเนี่ย เพราะว่าไม่มีกิ่งนะครับนี่ครับ ขยับดูแล้วกิ่งไม่มี เป็นพระพุทธหล่อโบราณนี่ครับนี่ฮะ องค์นี้นี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นหล่อโบราณครับนี่ฮะ ดูคราบความเก่า ซอกแขนเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมธรรมชาติเนื้ออมเขียวนะครับ โอ้ยพระองค์นี้ นี่ครับสวยงามมากครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณนี่ฮะใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ ความเก่านี้อย่างน้อยต้องมีอายุ นี่ฮะ โหหล่อโบราณครับ นี่ฮะไม่ทราบพระเกจินะครับ ดูนะครับตะเข็บข้างเห็นไหมครับตะเข็บข้างวิ่งขึ้นไปโอ้โหปี๊ดเลย พระองค์นี้เก่าจริงปี๊ดจริงๆครับนี่ฮะเนื้อจัดจ้านมาก รายการที่สิบเอ็ดครับโอ้โหนี่ฮะน่าค้นหาครับต้องจัดแล้วครับนี่ฮะ มันบ้านหิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับทราบที่จัดไปครับองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับผมเก่าจริง โบราณจริงนี่ครับ ขอห้าร้อยบาทครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสองเอานี่เป็นพระสมเด็จครับอ่ะ นี่ฮะสมเด็จเนื้อเข้มๆเนื้อแบบ หนึกนุ่มนะฮะดู โอ้ด้านหลังนี้แบบ เนื้อเขาได้จริงๆดูครับ แล้ว ตัวตัดด้านข้างนะครับนี่ฮะดูกันช้าครับพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่แบบ โอ้ดูแล้วสบายตาครับดู นี่ฮะการกด ไล่ ซุ้ม นี่ครับ เสียนองค์พระ ซุ้มผาไว้นะครับนี่เส้น แล้วดูนะครับ นี่ครับ แล้วดูด้านข้างครับนี่ฮะ เนื้อหาเขานะครับ แล้วดูครับด้านหลังครับเห็นไหมครับ เนื้ออมน้ำตาล เนื้อเข้มๆแก่มวลสารนี่ครับนี่ครับเนื้อแก่ปูนครับนี่ นี่ครับโอ้โห ไม่ต้องบรรยายเลยนะครับ คลาสสิกและสวยจริงสี่ร้อยบาทครับรายการที่สอง สี่ร้อยบาท จัดไปครับผม ต่อไปรายการที่สามอันนี้เป็น สมเด็จ ไกเซอร์หลังพัดยศหลวงพ่อมุ้ยนะครับนี่ฮะ พระองค์นี้นี่เก่าจริง ความเป็นธรรมชาติความเก่าผิวหิ่งๆเลยนะครับนี่ยันคมๆอย่างนี้ครับ นี่เนื้อผงนะครับ คำว่าหลวงพ่อมุ้ยนะครับนี่ฮะไม่ทราบรุ่นนะครับ นี่ครับ แล้วเนื้อเขานี่โอ้โหสุดๆแล้วความเก่านี่ฮะ ตะกรุด นี่ครับ นี่ครับสมเด็จไก่เซอร์เอานี้มวลสารนะครับโอ้ นี่คราบเหลืองๆนี่คราบน้ำมันหรือเปล่าครับน้ำมันตั้งอิ้วอะไรเนี่ย โอ้โหสวยครับนี่ฮะสมเด็จไกเซอร์หลังพัดยศหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับอ่ะจัดไปครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ อ่า สิบสี่ครับอ่ะหลวงพ่อเงิน นี่ฮะ เก่าคลาสสิก นี่ นะครับดิวจีวรแทงเข้าไปในซอกแขนลึกๆเนื้อหาโอ้โหเนื้อ นี่ฮะ คราวนี้เอกลักษณ์ก็คือความเก่าผิวเก่านะครับ นี่ฮะใต้ฐานนะครับรอยแต่งตัด โอ้สวยครับ นี่ฮะเสียนท่านกลมมากเลยครับเนี่ย ดูนี่ครับเอา เอาสี่ร้อยครับผมรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับผม สิบห้านี่เอานี่ครับ สมเด็จเนื้อเข้มๆนี่ฮะ เนื้อเข้มๆเนื้อหลังปีปีอย่างนี้ครับหลังปรีนะครับหลังปรี นี่ฮะเนื้อเข้มๆหลังปีสวยธรรมชาติโอ้ มวลสารเต็มไปหมดแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ครับการยุบตัวนะฮะโล โอ้โหดูแล้ว นี่ครับ คราบดำๆนี่ไม่ทราบว่าคราบอะไรครับความเก่าว่าไม่แน่ใจนะครับนี่ครับพี่ๆอะไรดูแล้วรู้ทราบที่จัดเลยนะครับ รายการที่สิบห้านะครับ อันนี้เอาแบ่งปันเลยเอาเอาสามร้อยแล้วกันครับเอา สามร้อยบาทครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบหกครับ อันนี้สมเด็จ นี่ครับน่าจะเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ เนื้อเขาแกร่งมากครับ นี่ฮะ แกร่งจริงๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับความแกร่งของเนื้อ นี่ฮะแกร่งแล้วมีมวลสารด้วยนะครับ นี่ฮะ พระออกแบบแก่น้ำมันเลยนะครับ นี่ครับ ใต้ฐานนะครับ กดได้เป็นธรรมชาติโอ้โห เฮ้ยพระองค์นี้ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ มีรอยย่นครับ ยุบย่นธรรมชาตินะครับความเก่าครับ เนื้อนะครับโอ้โหแก่น้ำมันอบเขียวๆหน่อยนะครับนี่ฮะ นี่ครับคือรายการที่สิบหกนะครับ นี่ครับ สวยเดิมเลยครับนี่ฮะ นี่ครับใต้ฐานนะครับ นี่ครับ องค์นี้ขอที่อ่าเอาสี่ร้อยบาทครับผม นี่ฮะลองขอรูปเพิ่มเติมดูนะครับโทรสอบถามกันมาได้เลยนะครับผม ต่อไปรายการที่ อ่า สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดอันนี้นี่ครับเป็นพระขี่ปลาครับ ยุคต้นๆเลยนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนี่ฮะ นี่ครับองค์นี้ผสม นี่ครับมวลสารหลวงพ่อปานด้วยนะครับนี่ฮะยุคต้นๆเลยนะครับนี่ขี่ปลานะครับ ข้างอุดอันนี้อุดผงอยู่ข้างบนนี้ครับ นี่ฮะพระรู้สึกว่าจะโดนไฟไหม้ข้างบนนะครับ โอ้พระสวยคลาสสิก นี่ฮะพิมพ์นี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมเอาสามร้อยครับรายการที่เจ็ด สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบแปดครับสิบแปด สิบแปดเป็นนี่ครับพระนเรศวรครับ นเรศวรถือ ดาบนั่งครับอันนี้น่าจะออกวัดอินครับหลวงปู่โตร่วมปลุกเสกนะครับนี่ฮะ วัดอินทราราม ที่กรุงเทพนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อหาเก่าครับ นี่ครับ พระเจ้าตากนะครับเอาห้าร้อยบาทครับผมเจ้าตากอ่ะแบ่งปันห้าร้อยบาท รายการที่สิบแปดนะครับต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเหรียญหล่อที่ไหนนะครับนี่ฮะ นี่ครับตะเข็บนะครับ ใต้ฐานนะครับ เหรียญหล่อนะครับไม่ทราบที่ดีกว่าครับอ่ะไม่ทราบที่ ดูนะครับเนื้อแบบย่นย่นยุบยุบนะครับออกภายภายเงินนะครับนี่ฮะ โอ้โหสุดๆครับ นี่ฮะ ดูนะครับนี่ ธรรมชาตินะครับนี่ตุ่มเดือดตุ่มแตก นี่ฮะ นี่ครับบล็อกแตกด้วยนะครับนี่เป็นเส้นแตกขึ้นไปนี่ครับบล็อกแตก นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับนี่ตะเข็บข้างก็มีนะครับ นี่ฮะเอาสี่ร้อยบาทครับอันนี้พี่ๆในทราบที่นะจัดไปครับ รายการที่สิบเก้านะครับนี่ฮะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่ ลึกๆแล้วโอ้โหผ้าสวยจริงนี่มีน้ำทองด้วยนะครับ อ่ะเอาสี่ร้อยครับโอ้รายการนี้ต้องจัดแล้วสี่ร้อย ต่อไปรายการที่ ยี่สิบครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ นะครับ นี่นะครับ พิมพ์นิยม เอ นะครับ หายากครับ ดูใบหน้านะครับโอ้โหนิยม เอ สวยเดิมๆครับ นี่ฮะคราบความเก่าความสึกเอ่ยความลึกเนาะ โอ้ ใบหูนะครับนี่ฮะ นิยม เอ เลยนะครับใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยครับร่องรอย ความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับ นิยม เอ นะครับรายการที่ ยี่สิบนะครับ นี่ฮะเอาห้าร้อยครับผมห้าร้อยบาทนี่ฮะจัดไปห้าร้อยบาท นิยม เอ ต่อไปนะครับรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ เนื้อหาเขาเก่าจริง รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ให้ดูนะครับความเก่าเห็นไหมครับ เก่าแก่ง เป็นธรรมชาตินี่ครับ อู้เนื้อหา นี่ด้านข้างครับเห็นไหม หนึกนุ่มเลยนะครับ นี่ฮะ โหเนื้อนุ่มนุ่มจริง นี่มวลสารครับนี่แก่ นี่ครับ สมเด็จรายการที่เบ็ดครับนี่ฮะ เก่าคลาสสิกเนื้อสวยงาม นี่ครับ เอาเอาเอาสามร้อยแล้วกันครับเอาสามร้อยรายการที่เบ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองอันนี้ดีกว่าครับ อ่ะ ยี่สิบสองเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับพระพุทธปริตนะครับอันนี้ อันนี้เหรียญแท้นะครับแท้ดูง่ายเลยครับนี่ครับ นี่ครับหลวงปู่ดุลปลุกเสกครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ นี่ฮะ นี่นะครับเหรียญสวยจริงๆนี่ครับ ดูตัวตัดนะครับนี่ฮะ นี่โหปิ้นๆออกมา นี่ฮะพระสวยเดิมเลยนะครับนี่ฮะ พระ พุทธปริตนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับ สี่ร้อยบาทอ่ะจัดไปครับรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเอา รายการที่ยี่สิบสามเอานี่ดีกว่าครับอันนี้เป็นนี่ฮะงบน้ำอ้อยฮะ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับผมจะให้ดูความเก่านะครับนี่ฮะ พ่อโบ้ยนะครับนี่ คาบดินเบ้านะครับ นี่นะครับ ข้าง รอยแต่งนะครับ นี่ครับคราบดินเบ้าไปฝังนี่ฮะฝังอยู่ตาม องค์พระเนี่ยนี่คือเป็นการเทหล่อโบราณจริง งบน้ำอ้อยครับโอ้โหพระต้องจัดแล้วครับเก่านี้คลาสสิกนี้ นี่ฮะรายการที่ยี่สิบสามครับนี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้ครับนี่มีนี่ฮะเม็ดขี้เบ้าเม็ดดินเม็ดกรวดครับ ฝังองค์พระอย่างนี้โอ้โหดูง่ายครับ นี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อบ้วยครับนี่งบน้ำอ้อยเอาห้าร้อยครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ เอาสมเด็จดีกว่าครับ นี่ฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้นะครับ ดูนะครับดูนะครับผม สวยงามมากพระองค์นี้นะครับนี่ฮะเราดูด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับ โอ้โหแล้วพระพูดตรงเลยนะครับดู ความคลาสสิกนี่ฮะ เห็นไหมครับตามซอกยังเห็นแป้งครับแป้งเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ แป้งเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับปราศจากการปัดและขัดครับ โอ้โหเนื้อ เป็นพิมพ์ที่สวยงามจริงดู โอ้ นี่ฮะสมเด็จองค์นี้นะครับอือหือ เนื้อเขานี่ นี่ฮะด้านข้างครับเห็นไหมครับ นี่ครับพระสมเด็จ สวยจริงครับพระองค์นี้ นี่ฮะ องค์นี้ขอราคาหน่อยนะครับเอาหกร้อยบาทครับนี่ฮะหกร้อยบาทสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรูปเพิ่มเติมได้นะหกร้อยบาท พระสวยจริงนี่แห่งแก๊กเลยนะฮะ การที่ยี่สิบสี่หกร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า อันนี้เป็นเต่าครับเต่าโบราณนะครับเต่าโบราณนี่ฮะ นี่ครับเต่าโบราณนะครับลอง แคปรูปหาข้อมูลดูนะครับอันนี้เต่าโบราณจริง นี่ฮะเป็นเหรียญหล่อเต่าโบราณดูความเก่าครับดูเนื้อโลหะก็รู้แล้วว่าเก่าไม่เก่านะครับ นี่ฮะ ดูนะครับเก่า คลาสสิกนะครับนี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับการเทแล้วยุบตัวของโลหะ มีให้เห็นครับ นี่ฮะเต่าโบราณนะครับ นี่ครับ พี่ๆใดทราบที่นะครับเต่าโบราณดูนี่ นี่คือคราบความเก่าขององค์พระนะครับเนี่ย โอ้โหดู นี่ครับ เต่ายัน นี่ครับเหรียญหล่อเต่ายันโบราณนะครับยี่สิบห้าเอาห้าร้อยครับจัดไปครับวันนี้ ห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกแล้วนะครับ อ่ายี่สิบหกจัดไปฮะ อันนี้เป็นผ้าปิดตาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับอันนี้อุดกิ่งนะครับอันนี้ตัวจริงนะครับผมสวยงามมากครับนี่ฮะ นี่ครับดูเนื้อครับเนื้อโลหะเขานะครับ โอ้หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆครับนี่หล่อโบราณโบราณแท้เลยครับนี่ครับ เนื้อเขา ธรรมชาติมากนี่ฮะ เนื้อกงเนื้อเกินเห็นไหมครับตามซอก นี่ มีขี้เบ้าติดอยู่ตามองค์พระ อุดกิ่งนะครับอุดกิ่งกิ่งดังครับฟังชัด นี่ครับ นี่ครับผม เอาเอาหกร้อยบาทครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่ฮะเป็นพระอีกพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากครับหกร้อยบาทรายการที่ อ่ายี่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นพระปิดตาครับพระปิดตา นี่ฮะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับวัดท่าสูงสร้างนะครับเนี่ย ที่ระลึกอ่าหลวงพ่อปานวัดเหมือนนะครับ อันนี้นะครับ สวยเดิมๆครับพระค่อนข้างที่จะ เล่นหากันนะครับเป็นพระปิดตานี่บ้านๆเลยครับเนี่ยดูขี้ฟงขี้ฝุ่นโอ้ยเต็มไปหมดเลยครับ นี่ฮะ พระองค์นี้นะครับปราศจากการ การใช้เลยครับนี่หิวหิ่งหิ่งอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับพระดูง่ายสบายตาครับ นี่ครับ พ่อฤาษีลิงดำครับปลุกเสกนะครับเป็น ที่ระลึกในงานฉลองรูปหล่อ นี่ครับหลวงพ่อปานนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ สวยเดิมครับ อันนี้เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับนี่ฮะ นี่ครับพระองค์นี้เล่นหากันอยู่นะครับ ขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะ อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับดูนะครับ ความคลาสสิกความเก่านะครับอ่ะ โอ้ยพิมพ์อันนี้พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับขี้ตา ขี้ตาสามชายนะครับนี่ฮะ นี่ดูโลหะความเก่านะครับ นี่นะครับ ดูนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเนื้อโลหะอม เขียวๆสามซอกเก่าลึกนี่ฮะ นี่นะครับ ดูอีกทีนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ฮะ โอ้โห คลาสสิกรายการที่แปดครับอันนี้เอา เอาเก้าร้อยบาทครับนี่ครับอ่ะเก้าร้อยบาท รายการที่แปดครับ ต่อไปรายการ ที่ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านี่ก็เป็นรูปหล่ออีกพิมพ์นึงนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ รายการที่ยี่สิบเก้า สวยเหมือนเดิมเลยครับนี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับรายการยี่สิบเก้านี่ครับเอา เอาเอาเอาสี่ร้อยแล้วกันครับจัดไปครับสี่ร้อย ต่อไปรายการสุดท้ายครับรายการที่สามสิบครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับนี่ฮะ เนื้อหาแบบจิตจ้านมากจัดจ้านดูด้านหลังนะครับเห็นร่องรอยธรรมชาตินะครับ นี่ครับ โอ้พระ สวยงามจริงครับนี่ฮะ ดูความเป็นธรรมชาตินี่ครับเนื้อผงเนื้อ เนี่ยมวลสารนี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหพระสมเด็จ จี๊ดมากครับ นี่ฮะ เนื้อหา ข้างนี้ครับ คลาสสิกมาก ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เนื้อหาค่อนข้างแบบปื๊ดปื๊ดปี๊บๆเลยครับ นี่ครับปื้นปื้นนิดๆนี่ฮะ โอ้สวยครับภาพสมเด็จนี่ฮะรายการสุดท้ายครับ นี่ฮะสวยงามครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่โอ้โหสวยจริงดู ด้านหลังนะครับนี่ นี่ฮะ นี่ครับไม่ใช่พระ นี่พระบ้านๆเลยนะครับได้มานะครับนี่ฮะเอาหกร้อยบาทครับรายการสุดท้ายครับ ก็พี่ๆท่านใดครับ ชอบชื่นชอบภาพไหนนะครับสนใจภาพไหนก็โทรมาปิด หรือโทรสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ